สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องรองตุ๊กครูอ๋อย Channel นะครับ วันนี้เรามาที่ อุทยานภูผายลนะครับ อุทยานภูผายลอยู่ที่ อำเภอเต่างอยนะครับ จะมีสถานที่ลานกลางเต็นท์ด้วยนะครับ บรรยากาศน่าอยู่นะครับ วันนี้ก็มี คนมาพักอยู่กลางเต็นท์นอนได้นะครับ วันนี้ก็มาประชุมนะครับ มาประชุมร่วมกับ คณะภูผายลนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูหนาวนะครับ หนาวจัดนะครับ ช่วงนี้